สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะครับพามาเบิ่งงัวงามคอกคุณตาฟาร์มต้นปีสองห้าหกหกครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับเปิดมาคลิปแรกแหกหมานปีสองห้า หกหกครับพี่น้องที่คุณตาฟาร์มนะครับมื้อนี้มีงัวสามตัว
ควายอีกสอง
นะครับผม งามๆมีควายอีกสองตัวนะครับเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวทักทายคุณตาให้เพื่อนสวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี จังหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับผมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม
ครับผม
ที่คุณต้าฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ
อ่ามื้อนี้มีแบบได้พี่น้องเขาเลยชอบรับชมน้ำแน่นะครับมื้อนี้
ครับคุณตาฟาร์มอำเภอเมืองสารคามก็มีงัวทองครับ
ครับผม
สองตัวครับแล้วก็งัวพึ่งผสมอีกตัวหนึ่งครับ
ครับผม
ราคาเบาๆครับต้นปี
อ่า ครับผมควาย มีอีกตัวครับ
ควายมีสองผูตัวผู้กับตัวแม่ครับ
อ่าผู้หนึ่งแม่หนึ่งนะครับเนาะ
ครับ ครับ
นะครับเอาติดตามเรื่องราวในคลิปนี้นะครับพี่น้อง
ครับผม
เดี๋ยวมาเบิ้งนะครับแม่ที่แรกก่อนก็ได้ครับพี่น้อง
ครับ
นะครับเบอร์โทรที่อยู่ที่ผมขึ้นให้นะครับเดี๋ยวสอบถามให้นะครับสำหรับคอกของคุณตากับอยู่บ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามอยู่ใกล้ๆวิทยาลัยเกษตรมหาสารคามถนนเส้น
ครับ
สารคามไปร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องนะครับบ้านขวาวอยู่ติดถนนซีเรียนเลยครับพี่น้อง
ครับ ครับ
มาเบิกแม่ที่แรกนะครับผมเป็นแม่สาวหัวโล้น
ครับแม่แม่ลูกสองครับ
นะครับ เอาลูกสองเนาะ
ลูกสองครับ
เอาลูกสองครับพี่น้องนะครับตัวนี้
หัวโลนธรรมชาติครับ
หัวโล้นธรรมชาตินะครับมีลูกมาแล้วสองตัว
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับ
ตัวหนึ่งตัวสองในท้อง
ตัวสองในท้องครับ
อ่าตัวสองในท้อง
ครับ
ส่วนสูงหลายไปไหนครับแม่นี่
ร้อยห้าสิบห้าบวกอยู่แล้วครับ
ร้อยห้าสิบห้าบวกครับพี่น้องนะครับส่วนสูงโดยประมาณร้อยห้าสิบห้าบวก
บวกลบ
นะครับ
บ่ บ่ถึงกับเหลือหน่อย
เอานะครับผม ตรวจท้องเรียบร้อยเนาะครับเนาะ
ตัวแล้วครับเรียบร้อย
จักเดือนแล้วครับในท้อง
สามเดือนครับผม
เอาผสมแล้วนะครับเรียบร้อยท้องสามเดือน นะครับผมโครงสร้างใหญ่หนาลึกครับพี่น้อง
โยก ครับ
นะครับท้องพอได้อยู่ครับตอนนี้
ท่องออกฟอร์ดหกศูนย์สี่ครับ
อ่ะ ท้องออกฟอร์ดหกศูนย์สี่นะครับผมท้องออกฟอร์ดหกศูนย์สี่ของอ่านะครับผมโชคนิรมิตฟาร์มนะครับพี่น้องตรวจท้องเรียบร้อยจักเดือนแล้วครับในท้อง
ครับ สามเดือนครับ
สามเดือนนะครับประกันท้องให้ด้วยครับพี่น้องท้องที่สองค่าทองครับพี่น้องแม่นี่
รับประกันท้อง
นะครับสองค่าทอง
ใหญ่ เงา
ใหญ่ยาวดีนะครับผมเอาโบดหูสันเป็นลูกผสมบรามันหัวโลนธรรมชาติ
ลึก ตัวนี้ หล่นธรรมชาติครับ
พันธุกรรมหัวโลนธรรมชาติด้วยครับพี่น้องเอาเปิดแรกเปิดมาฟังราคานะครับหลายไปไหนครับผม
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันประกันทองออกฟอร์ดด้วยครับพี่น้องนะครับประกันติดทองเจ้า
ครับรับประกันท้อง
ออกฟอร์ดโลโจ้หกศูนย์สี่ทับสี่ครับของโชคนิรมิตฟาร์มครับพี่น้อง
ครับ ทายย่างกับงาม ครับออกจากคอกไม่ซื้อดอก
นะครับ เอาตอนนี้ผมมีจะมองนะครับเนาะ
บ่มีครับบ่มีครับ
เอาบ่มีนะครับผมเอาเดี๋ยวเบื้องตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปเป็น
ครับ
แม่
แม่สาวครับ
แม่สาวพึ่งผสมป่ะครับ
ครับเพิ่งผสมครับ
เอาแม่นี่แม่สาวพึ่งผสมเครื่องอมดำแดงเนาะ
ครับ
อ่าเครื่องอมนะครับพี่น้องแม่นี่นะครับผม อ่าสีเม็ดข้าวเปลือกครับพี่น้อง
ครับ
นะครับเครื่องอมน้ำแดงส่วนสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้าหอดป่ะครับ
แมนครับร้อยสี่ห้าบวก
ประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับทับพอได้ไว้ครับผม
ลบ ครับ ตับพอ เอ่อ เอ่อยังวะ มันมีใบอยู่
อ่า
มีใบอยู่ครับผมลืมซื้อ
เอาทับเรียบร้อยนะครับเนาะ
ครับทับผสมแล้วครับ
อ่าผสมเรียบร้อย
ครับ
ผ่านจากรอบแล้ว
บ้านพันเพิ่งผสมไหมครับได้สองสามมือนี่แหละ
พึ่งผสมนะครับอ่าได้สองสามมือเอากระตีเป็นงัวสาวเนาะ
น้องสาวเลยครับ
อ่าเป็นงัวแม่สาวเลยครับพี่น้องตัวนี้ประกันทองไม่ได้เพราะว่าพึ่งผสม
ครับ
นะครับผม เอานะครับฟังราคาเปิดนะครับแม่นี่ไลฟ์ไปไหนครับผม
เปิดไว้ซีบเก้าครับ
เปิดไว้สี่หมื่นกับอีกเก้าพันบาทครับพี่น้องประมาณร้อยสี่สิบห้าครับส่วนสูงโดยประมาณเครื่องอมดำแดงนะครับพี่น้องทับเรียบร้อยนะครับผม
ครับ
สี่หมื่น เก้าพันบาท
เก้าพันบาทต่อรองได้
ต่อรองได้ครับพี่น้องแม่ที่สองนะครับตัวนี้เป็นงัวแม่สาวด้วยครับพี่น้องเอาไปรุ่นเอานะครับผมร้อยสี่สิบห้าบวกมีนะครับส่วนสูงตำหนิบ่มีจังหมองเนาะ
บ่มีครับรับประกันตำนี้
บ่มีนะครับผม
เรียบขาแข็งดีมัน
เอาสำหรับผู้บ่ได้ซีเรียสเรื่องโบสบ่โบสนะครับผมเบื้องเรื่องเบื้องโครงสร้าง
มันเป็นงัวเอฟหนึ่งมันเป็นงัวเอฟหนึ่งมีใบ
นะครับ มีใบ เอฟ บอกห้องบ่ครับเอาตัวนี้จด
มีใบเอฟหนึ่ง
F เรียบร้อยนะครับสตาร์ท เอฟ หนึ่ง เนาะครับเนาะ
ครับ
เอาเริ่ม เอฟ หนึ่ง ได้นะครับพี่น้องมีใบเพชรดีกรีให้พร้อมครับพี่น้องแม่นี่
ครับ
นะครับเอาเบื้องทางไข่ทั้งเล็บจังน้อยนะครับ รอบๆโต ลำใหญ่ลำยาวดีพี่น้องนะครับโครงสร้างดี เอาแม่สาวพึ่งผสมนะครับสี่หมื่นเก้าต่อรองได้ครับพี่น้องแม่นี่ผู้สนใจนะครับต่อไปเป็นแม่ทองเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
นะครับสำหรับผู้สนใจก็โทรมาหาคุณตาได้เลยเบอร์ใดก็ครับ
เบอร์ศูนย์แปดห้าครับ
เบอร์โทรศูนย์ แปด ห้า
ศูนย์ศูนย์แปด
ศูนย์ ศูนย์ แปด
เจ็ดห้าหกหกครับ
เจ็ด ห้า หก หก นะครับผม
เบอร์ไล่ก็ศูนย์เก้าห้า
เบอร์ไล่กับศูนย์ เก้า ห้า
หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่ง แปด ศูนย์
เก้าห้าหกศูนย์ครับ
เก้า ห้า หก ศูนย์ นะครับพี่น้อง
เดี๋ยวเตะท้ายในข้อก็ได้ตัวนี้
นะครับผม เอาครับผมมาเบิ่งอีกแม่หนึ่งนะครับพี่น้องตัวนี้เป็นงัวแม่ทอง นะครับสาวท้องแรกนะครับร้อยสี่สิบบวกครับส่วนสูง
ครับ ครับ
ท้องพอได้อยู่ครับ
ท่องเอ่อ ยังวะ มันมีใบยอดด้วยอัน เจ็ดทับเจ็ดสิบสามทับหนึ่งไหม
อ๋อท้องกับเจ้าจัมโบ้
จัมโบ้ครับจัมโบ้
นะครับเจ็ดสามทับหนึ่ง
ครับ
นะครับเป็นโมเรโนเจ้าจัมโบ้เป็นพอพันธุ์ของโชคลิมิตฟาร์มนะครับพี่น้อง
แมนแมน
พันธุกรรมสโมกิงกันครับพี่น้องแม่นี่จักเดือนแล้วครับในท้อง
สามเดือนครับ
สามเดือนประกันท้องให้เนาะครับเนาะ
ครับประกันท้อง
สาวท้องแรกสูงประมาณร้อยสี่สิบบวกครับพี่น้อง ตำนี้บ่มีจักหมองเปิดไว้หลายไปไหนครับผม
ครับ ห้าหมื่นเก้าครับ
เท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นเก้า
ห้าหมื่นกับอีกเก้าพันตัวนี้ติดทองกันด้วยครับพี่น้องเอาตำนี้บ่มีจักหมองนะครับผมเครื่อง
หัวโล้น
โบสนะครับผม สีแดงดีร้อยสี่สิบบวกมี ประกันท้องตรวจท้องเรียบร้อยมีคลิปนะครับผมเอาหาสิบเก้าต่อรองได้ครับพี่น้องเดี๋ยวต่อไปไปเบิ้งควายมีควายอีกสองตัวครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งกันนะครับผม
ครับ ครับผม ครับ
เอาครับผมมาเบิ้งควายนะครับผมเมื่อนี้มีสองตัวของ
ครับ
คุณตาฟาร์มครับพี่น้องพี่น้องนะครับเป็นควายตัวแม่กับตัวผู้นะครับพี่น้อง
ครับ
หนึ่งคู่ เสี่ยวไปเป็นผัวเมียกันก็ได้ครับพี่น้องอ่าตัวผู้อายุประมาณจักเดือนครับผม
สิบสิบสามสิบสี่เดือน
สิบสามถึงสิบสี่เดือนครับพี่น้องนะครับผู้สิบสามถึงสิบสี่เดือนนะครับตัวเมียนะครับผม
สิบสาม ตัวเมียก็สิบสามสิบสี่เดือนคือกัน
สิบสามสิบสี่เดือนนะครับตัวนี้ตัวเมียได้ครับพี่น้องส่วนสูงกับพอๆกัน มีร้อยสามสิบบวกถึงร้อยสามสิบห้าครับพี่น้องตัวผู้ก็จะสูงกว่าตัวเมียอยู่ตัวผู้ก็จะเฉียดเฉียดร้อยอ่าสามสิบสามร้อยสามสิบสี่นะครับผมอ่าตัวเมียก็มีสามสิบบวกนะครับพี่น้อง
ตาแต้มแจ่มจ้ำตัวเมียงาม
นะครับผม เอาตาแต้มแก้มจ้ำนะครับผมโครงสร้างมาดี กูนะครับไปหาควายไปเลี้ยงนะครับเอาทั้งผู้ทั้งแม่ไปอยู่น้ำกันเลยก็ได้ครับพี่น้องนะครับผมบางเทียหาพอพันยากก็เลี้ยงใส่คู่กันนี่แหละพี่น้อง
อ่า
นะครับไผมักนะครับผมอยาก
เป็นพ่อพันธุ์ได้ ตัวผู้นี่เป็นพ่อพันธุ์ได้เลย
กำลัง อ่าเป็นพอพันธุ์ได้เนาะครับเนาะเอาล่ำเย้านะครับผมเบิ้งนะครับหน้าตารอเลยครับพี่น้องเบิ้งโค่นเขาก็ดีครับพี่น้อง
สายเบิ่มสายเบิ่ม สายเบิ่มพันล้าน
นะครับเบิ้งนะครับ หน้าตารอครับพี่น้องโค่นเขาใหญ่หนา
โอ้หนามัน
นะครับ
ข้อตันตื้อลืออยู่
เอาตันจะรู้อ่องใหญ่ๆแล้วพี่น้องนะครับแต้มชัดเจนนะครับเอา
ขาใหญ่ ตัวแม่ก็งามตัวแม่แต่แต้มแจ่มชัด
ตัวแม่ก็โครงสร้างมาดี
ชัดเจน อักขลักษณ์ไทยเลย
เอาว่าวราคายกคูนะครับคุณตาหลายไปไหนครับผมคูนี่เปิดไว้
เก้าหมื่นห้าคู่นี่
เก้าหมื่นหายกคูด้วยครับพี่น้อง
ครับ
ไผมักแยกโทรมาหลังไม่เลยสิเอาตัวผู้ตัวแม่ก็แยกก็ได้ยกคู่กับเก้าสิบห้าราคาห้องต่อรองได้เนาะ
แม่ถือตัวละสี่หมื่นกว่าบาทนึง
อ่าถึกตัวละสี่หมื่นกว่าบาทนะครับมาต่อรองเอาครับพี่น้องนะครับมักตัวผู้หรือมักตัวเมียนะครับหรือยกคู่เอาไปเลี้ยงคู่กันจังบ่เหงาครับพี่น้องหนึ่งผู้หนึ่งแม่นะครับผมผู้อยากได้ควายไปเลี้ยงเบิ้งคลิปแล้วก็โทรมาหาคุณตาได้ครับพี่น้องนะครับบ่ว่าจะเป็นงัวเป็นควายมือนี้ก็มีงัวสามตัวมีควายอีกสองตัวนะครับที่คุณตาฟาร์ม
สี่หมื่น ครับ ไทยงามเลยนี่ควาย
นะครับคลิปต้นปี
โอ้งามงามควายคู่นี่งาม
อ่าสองห้าหกหกครับพี่น้องนะครับ
เป็นควายใหญ่มันสิใหญ่ไปไหนเด้นี่
เบิ้งนะครับ
ร้อยสี่สิบเห็นแน่นอนล่ะนี่
เอานะครับผมก็ถือว่าโครงสร้างมาดี
เที่ยที่ฮอด ยี่สิบเดือนนะ
นะครับเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ครับพี่น้องเอาตัวเมียนี่ นะครับสนใจก็มาเบิ้งตัวจริงได้บ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องถนนเส้นสารคามออกไปร้อยเอ็ดนะครับก่อนหอดวิไลเกษตรประมาณกิโลหนึ่งนะครับผมบ้านขวาวโทรมาหาคุณตาเขามาเยี่ยมมาชมได้ add ไลน์มานะครับเบอร์โทร
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์ศูนย์แปด
ศูนย์ศูนย์แปด
เจ็ดห้าหกหก
เจ็ดห้าหกหก
อีกเบอร์หนึ่งศูนย์เก้าห้า
นะครับผม ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
เก้าห้าหกศูนย์
เก้าห้าหกศูนย์ครับพี่น้อง
เดี๋ยวว่าวัดสุฟังควายสองตัวนี่
ครับผม
ที่แรกๆเขาจะของเขาซื้อมาในแสนแปดได้นี่ตอนควายมันแพงกับคักอ่ะตอนมันแลนกับคักอ่ะ
อ่า ครับผม
บัดนี้เขามาขายขาดทุนเครื่องต่อเครื่องเลยมันลงข้างหลาย
ครับผม
ควายคิดเบิ่งเอา
อ่า
คู่นี่
ก็สำหรับผู้มักนะครับของดีก็ถือว่าอยู่ในเกรด
อ่า แมน
ราคากระแทบขึ้นต่อเครื่องเนาะ
แม่มันงามได้นาเวอดีคักได้นา
เอานะครับผม
เบิ่งอ่ะ นาควายแซ่บดีคัก
นี่ครับพี่น้องสำหรับผู้สนใจ
นาตัวแม่งแซ่บคัก
ตำนี้ผมมีจะมองเด้อพี่น้องเขาซื้อขายกันเพิ่นว่าก้อนนี่คือเปลี่ยนมือมาตั้งแต่ราคาแสนกว่าเนาะ
ครับเบิ่งอ่ะ แสนแปดเขาซื้อกันที่แรกเลย
เอานะครับผมตอนนี้ก็เก้าหมื่นหาครับพี่น้อง
แมน
เบิ่งมามาเบิ่งตัวจริงก็ได้ครับพี่น้องผู้ซื้ออาจจะมองว่าอ่านะครับเน้นชมตัวจริงกับผมว่าเป็นเรื่องดีมาเห็นตัวจริงนะครับถือว่าตัวเมียก็อ้างดีเนาะ
มันลง ครับ ตัวแม่มันอ้างดีอักขลักษณ์ชัดเจนตาแต้ม
นะครับโครงสร้างดี ชัดเจนนะครับ
ตาแต้มแจ่มจ้ำชัดเจน
เอานะครับวันนี้ก็ที่คุณตาฟาร์มมักงัวแม่ใหญ่ๆติดทองกับแม่แรกครับพี่น้อง นะครับหรืองัวสาวราคาประหยัดก็สี่หมื่นกว่าบาทก็มีหรืองัวแม่สาวทองแรก
อ่า แมน
นะครับหาหมื่นราคาห้องต่อรองได้รถส่งก็มี
ครับ
นะครับผมไม่ต้องกังวลหอดหนาคอกแน่นอนมื้อนี้ที่คุณตาฟาร์มสำหรับมื้อนี้ก็จากลาพี่น้องสำนีนะครับขอบคุณคุณตาหลายนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องสวัสดีปีใหม่สองห้าหกครับพี่น้องจากลาไปสำนีครับผมสวัสดีครับ
ถือครับ ครับสวัสดีครับ ครับผม สวัสดีครับ